ขณะที่วงการมอเตอร์สปอร์ตของไทยก็มีการดวลความเร็วเสมือนจริง
แล้วสถิติในสนามนี้ก็อยู่ที่หนึ่งนาทีสี่เก้าห้าสิบครับ
ในรายการเอ พี Honda Virtual Race สนามที่สามซึ่งเลือกใช้สนามจำลองทวินริงโมเตกิประเทศญี่ปุ่นโดยไฮไลท์อยู่ที่การชิงจ่าฝูงระหว่างสมเกียรติจันทาและทัชกรบัวศรี
ในการแข่งด้วยจอยเกม PlayStation สี่นั้นอาจจะควบคุมไม่ง่ายเหมือนขับขี่จริงครับ
สองนักบิดดาวรุ่งชาวไทย ที่คว้าชัยชนะได้คนละ race มีแต้มเท่ากันอยู่สี่สิบห้าแต้ม
แต่ละคนดูหน้าตามุ่งสิบสอง
ผลปรากฏว่าเป็นทัชกรที่เฉือนชนะไป
สิบสาม ตรงนี้ แล้วโค้งสิบสี่พลิกขวาครับออกทางตรงไหวไหมครับ
จบ race ด้วยเวลารวมสิบเอ็ดนาทีสี่สิบแปดจุดหนึ่งสามศูนย์วินาทีสรุปผลคะแนนรวมตำแหน่งผู้นำบนตารางคะแนนเปลี่ยนหน้าเป็นทัชกร
ก้องเกียรติจันทรา เอาครับมาดูครับคู่นี้ใครจะเข้าเส้นชัยเป็นอันดับหนึ่ง มีเบียดกันนิดนึงครับ
มีเจ็ดสิบ คะแนน
โอเป็นกองครับโอ
สมเกียรติร่วงมาอยู่อันดับส้องมีหกสิบห้าคะแนน
นี่ฮะคู่นี้ได้มันจริงๆฮะ
สำหรับสังเวียนส่งท้ายเพื่อตัดสินแชมป์ประจำรายการนี้เตรียมจัดขึ้นที่สนามริคาโดตอโมประเทศสเปน
โอ้ยเกือบไปนะ เกือบไป เกือบโดนสมเกียรติจันทราฮะแต่ไม่เป็นไรครับ
ในวันอาทิตย์ที่สิบพฤษภาคมนี้